สวัสดีค่ะ พบกับมาดามณัชทางช่อง Seeker Tarot คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำครึ่งปีแรกของปีพุทธศักราช 2565 เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน เรามาถึงชาวราศีสิงห์แล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 17 สิงหาถึง 16 กันยา มาดูนะคะว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงครึ่งปีแรกนี้ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะมีไหม ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาดามด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามค่ะ เอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีสิงห์ในช่วง ครึ่งปีแรกตัวตนของคุณเป็น 09 ในที่นี้เขาบอกว่า 09 บ่งบอกถึงการที่เรียกว่ามีการที่มีความคิดริเริ่มนะคะเหมือนอาจจะไปศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมหรืออาจที่จะ คิดทำอะไรแปลกๆใหม่ๆมีโครงการแปลกๆใหม่ๆโครงการท้าทายความสามารถของคุณเข้ามานะคะหรืออาจจะไปเรียนอะไรที่มันแปลกใหม่เพื่อเอามาเสริม นะคะเพื่อเอามาเสริมให้ชีวิตของคุณเนี่ย การงานของคุณ ดีขึ้นแต่ในที่นี้เขาบอกว่าในช่วงครึ่งปีแรกถึงแม้จะเสริมยังไงก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะค่อยเป็นค่อยไปนะสำหรับใครที่ทำอะไรอยู่ทำธุรกิจอยู่ก็เป็นงานจ็อบงานชั่วคราว หรือว่างานที่ รับงานที่จบเป็นงานงานไปจะดีกว่างานประจำนะคะทีนี้มาดูถึงเรื่องรายได้กันบ้างนะคะรายได้ชาวราศีสิงห์ในที่นี้เขาบอกว่ายิ่งขยันมากยิ่งได้มากขยันน้อยได้น้อย คุณมีเขาเรียกว่ามีความกระตือรือร้นมีโอกาสที่จะยิ่งมีความกระตือรือร้นมีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามาหลายทิศหลายทางนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่คุณ drop ลงรายได้ของคุณก็จะ drop ตามลงไปด้วยนะมันขึ้นอยู่กับความขยันของคุณเพราะบอกแล้วว่ารายได้ของคุณจะมาจากการที่เรียกว่าเป็นงาน job งานชั่วคราวเพราะฉะนั้นยิ่งกระตือรือร้นถึงจะได้มาก ในที่นี้เขาบอกว่า คุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนโตๆได้จากความขยันจากความสามารถพิเศษของคุณความรู้ ความเขาเรียกอะไรนะ ความสามารถเฉพาะตัวของคุณอย่างสมมุติว่า อย่างเช่นนะคะไม่ใช่สมมุติอย่างเช่นว่าใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาให้กับผู้อื่น จะไปได้ในทิศทางที่ดีเลยทีเดียวนะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะเพราะคุณจะได้ลูกค้าระดับไฮโซเลยนะแต่ลูกค้าอาจที่จะ จู้จี้จุกจิกกับเราสักนิดนึงอาจจะเรื่องมากกับเราสักนิดนึงตามภาษาของคนมีเงินนะแต่ว่าบอกได้เลยว่าในที่นี้ชาวราศีสิงห์จะเจอลูกค้าระดับไฮโซนะเพียงแต่ว่าเราอาจที่จะต้องใช้ความอดทนสักนิดนึงใช้ความสามารถเฉพาะตัวสักนิดนึงนะจะทำให้เราเนี่ยเขายิ่งจะติดพันเราไม่ไปไหนจากเราง่ายๆนะคะ ทีนี้ ชาวราศีสิงห์มาดูเรื่องรายจ่ายกันบ้างรายจ่ายชาวราศีสิงห์นี่โอ้โหเยอะทีเดียวนะ คุณเป็นคนค่อนข้างจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหมดไปกับเรื่องการกินการใช้จ่ายกินหรูอยู่ดีนะคะชอบซื้อของที่เขาเรียกว่าของดีของแบรนด์เนมหรืออาจที่จะในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีสิงห์ถ้าจะเก็บเงินให้อยู่ได้น่ะคุณต้องซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์ นะคะคุณจะซื้อเป็นทองซื้อเป็นบ้านหรือซื้อเป็นที่ดินเก็บจะดีเพราะคุณมีเกณฑ์ของการที่มีโอกาสที่จะได้รายได้เข้ามาดีๆแล้วรายได้ของคุณเนี่ยเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหลายทิศหลายทางอยู่ เพียงแต่คุณใช้จ่ายเก่งมันจึงทำให้คุณมีปัญหาเรื่องการเงินเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะเพราะฉะนั้นระมัดระวังนะสำหรับใครที่คิดจะเป็นหนี้ก้อนโตนะคะเป็นหนี้ระยะยาวเป็นหนี้ก้อนโต ดูค่ะควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีๆนะถ้าไม่ควบคุมให้ดีๆมีเกณฑ์ของการเป็นหนี้เป็นสินเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะทีนี้ชาวราศีสิงห์เองถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องการเงินคุณจะพึ่งพาใครได้บ้าง มาดูที่ญาติพี่น้องก่อนญาติพี่น้องพึ่งพาได้ไหม ญาติพี่น้องมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าถ้าเราไปพึ่งพาเขาได้แค่เพียงชั่วครั้งชั่วคราวนะถ้าบ่อยๆนักเนี่ยเขาอาจที่จะเปลี่ยนไปจากเรานะจากที่คุยกันดีๆนี่เขาอาจที่จะทำเป็นเฉยเมยกับเราได้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่พึ่งพาคุณพ่อคุณแม่ได้ไหมคุณแม่พึ่งได้นะแต่คุณแม่รายได้น้อยอะรายได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะแต่คุณแม่คุณเป็นคนเก่งนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเดือดร้อนจริงๆขอความช่วยเหลือเขาก็ให้แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่า คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่เราอยากจะพึ่งคุณพ่อล่ะคุณพ่อได้อยู่นะแต่เพียงแต่ว่าเวลาที่เราไปพูดกับท่านเนี่ยเราจะเจอกับคำถามต้องมีคำถามก่อนนะเขาจะต้องมีคำถามหรือบางทีเขาอาจที่จะแบบว่า คือคุณพ่ออาจจะเป็นคนค่อนข้างขี้เหนียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าช่วยไหมช่วยนะให้เต็มที่ด้วยแต่เพียงแต่อาจจะเจอบ่นบ้างอะไรบ้างแต่ก็ต้องใจเย็นๆนะเพราะว่าเขาบ่นไปตามภาษาของคนขี้เหนียวแหละเขาก็ให้นะคะทีนี้มาดูว่าสำหรับใครที่มีเงินทองอยู่แล้วอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวเพื่อนมาชวนไปร่วมหุ้นด้วยจะโอเคไหมไม่โอเคเลยนะบอกก่อนเลยว่าชาวราศีสิงห์ลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนไม่ได้เลยนะ คุณมีโอกาสที่จะเจ๊งจะพังได้ แล้วเผลอๆคุณจะมีหนี้สินติดตัวด้วยเพื่อนอาจที่จะ ทิ้งหุ้น และเอาภาระหนี้สินโยนให้คุณเป็นคนรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นน่ะ ในที่นี้มันอาจจะกลายเป็นว่าเวลาที่ลงทุนร่วมหุ้นตกปากรับคำกัน คุณอาจจะใช้ สัญญาใจมากกว่าสัญญาที่เซ็นเป็นลายลักษณ์อักษร ถ้าเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรในเวลามีปัญหาภาวะหนี้สินนี่คือหารสองนะช่วยกันจ่าย แต่ถ้าสัญญาใจถ้าเขาทิ้งแล้วก็กลายเป็นว่าให้คุณเป็นคนจ่ายนะ คุณจะต้องรับภาระหนี้สินเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวเลยทีเดียวนะ แต่สำหรับใครที่ไม่ชอบร่วมหุ้นกับคนอื่นปัญหาเกิดแน่นอน เล่นหุ้นดีกว่า ถ้าจะเล่นหุ้นโอเคไหม นิสัยของคุณเป็นคนใจร้อนนะ ชาวราศีสิงห์ธาตุไฟอยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นนิสัยของคุณเป็นคนใจร้อน ดังนั้นคุณไม่ชอบเล่นหุ้นระยะยาว เพราะหุ้นระยะยาวกว่าจะเห็นเงินปันผลนะ กว่าจะเห็นกำไรมันช้าต้องรอเป็นปี คุณจึงชอบเล่นหุ้นระยะสั้น เพราะฉะนั้นหุ้นระยะสั้นคุณจึงต้องมีโบรกเกอร์ ถ้าคุณไม่มีโบรกเกอร์เนี่ยคุณอาจที่จะโลภอ่ะ อาจที่จะรออีกนิดนึงรออีกนิดนึงเพื่อที่จะให้กำไรมากกว่านี้กลายเป็นว่าหุ้นมันลงปุ๊บคุณจะขาดทุนนะมีโอกาสที่จะพังได้เพราะฉะนั้นเล่นหุ้นเล่นได้นะแต่ต้องมีโบรกเกอร์คอยแนะนำเพราะฉะนั้นถ้ามีโบรกเกอร์คอยแนะนำเนี่ยคุณอาจจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำได้เลยทีเดียวนะคะ สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่ มาดูว่าคนที่ทำงานประจำนะอยากรู้ว่าอุปสรรคในการทำงานของคุณหรือจุดอ่อนในการทำงานของคุณคืออะไรคือความที่คุณมีอีโก้สูงไม่ค่อยยอมใครเอาแต่ใจตัวเองนะคะแล้วเชื่อมั่นในตัวเองสูงเกินไปดังนั้นนะเพื่อนร่วมงานมีปัญหากับคุณไหมจะมีปัญหากับคุณเกี่ยวกับเรื่องการพูดจานี่แหละนะคะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานพูดจาไม่เข้าหูคุณหรือบางทีเพื่อนร่วมงานก็มองว่าคุณพูดจาไม่เข้าหูเขาแต่ถามว่าถึงขั้นเป็นศัตรูกันเลยไหมไม่ถึงขั้นเป็นศัตรูแต่อาจจะกลายเป็นว่าต่างคนต่างอยู่มากกว่านะคะ ทีนี้มาดูว่าเจ้านายล่ะเจ้านายเป็นคนยังไงเจ้านายเป็นคนใจร้อนนะเจ้านายเป็นคนใจร้อนแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีเจ้านายที่เป็นเพศตรงข้ามกับเราเนี่ยถือว่าเจ้านายก็ยังที่จะ support เรายังดูแลเรายังส่งเสริมเราได้แต่ถ้าเจ้านายเป็นเพศเดียวกับเราเนี่ยบอกได้เลยว่าเขาอาจที่จะมีปัญหาขัดแย้งกับเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนอย่าอีโก้สูงเกินไปมันเข้ากับคนยาก มาดูถึงเรื่องความรักบ้างสำหรับชาวราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์สำหรับคนโสดก่อนนะคนโสดในที่นี้ คงโสดต่อไปก่อนนะในช่วงครึ่งปีแรกนะคะเพราะว่าอาจที่จะยังเจอคนไม่ถูกใจเพราะว่าในที่นี้คุณอาจที่จะตั้งสเปคไว้สูงหรือบางทีคุณเจอคนที่ถูกใจแล้วอาจจะเป็นคนที่ต่างถิ่นต่างแดนไกลออกไปหรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วแต่พูดคุยกันไปสักระยะหนึ่งจะมีความรู้สึกว่าขัดแย้งกันเข้ากันไม่ได้ไม่สามารถเดินต่อได้ก็จบความสัมพันธ์กันลงนะคะในช่วงครึ่งปีแรกนี้แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วหรืออยู่กินด้วยกันแล้วในที่นี้ ความรักในช่วงนี้มีปัญหาจากอารมณ์แปรปรวนของคุณ คุณเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนง่าย แล้วคู่ครองของคุณเขาก็เป็นคนใจร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยต่างคนต่างมีอีโก้สูงเข้าใส่กันนะ ระวังการแปรปรวนของอารมณ์และอาจที่จะทำให้เดินหนีออกจากชีวิตเราได้จากความใจร้อนที่ไม่เข้าใจกันบางอีกคนนึงก็ไม่พูด โกรธก็ไม่พูดเก็บนิ่งเอาไว้อีกคนนึงก็ไม่พูดต่างคนต่างไม่พูดที่จะเคลียร์เพราะฉะนั้นพอถึงขีดสุดของการอดทนมันก็เลยกลายเป็นว่าแยกทางกันไปดีกว่านะคะเพราะฉะนั้น ระวังเรื่องตรงนี้ด้วยนะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะปัญหาจะเกิดขึ้นจากการที่เรียกว่า ไม่คุยไม่เคลียร์นะคะไปคิดกันเอาเองไปมโนกันเอาเองนี่แหละมันจะทำให้เกิด ความร้าวฉานในอารมณ์ของเราได้นะคะ <coughs> มาดูถึงว่าสำหรับวัยรุ่นวัยเรียนอยากรู้ว่าปีหน้าฟ้าใหม่แล้ว ปีการศึกษาใหม่จะเข้ามหาลัยสำหรับใครที่จะเข้ามหาลัยจะได้มหาลัยในฝันได้คณะที่ชอบไหม ชาวราศีสิงห์ไม่ได้มหาลัยในฝันแล้วก็ไม่ได้คณะที่ตัวเองชอบนะเพราะฉะนั้นนะ อาจจะเป็นส่งผลมาจากการเรียนออนไลน์ก็ได้แล้วเกรดเฉลี่ยเรามันไม่พอนะคะไม่พอที่จะไปยื่นคะแนนจึงไม่ได้มหาลัยในฝันนะคณะที่ชอบก็ไม่ได้ด้วยสำหรับใครที่คิดจะไปเรียนต่อต่างประเทศยังไม่ได้ไปนะยังไม่ได้ไปในช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็อดทนรอไปก่อนยังมีเกณฑ์ของการที่ยังต้องเลื่อนออกไปยังไม่แน่ไม่นอนหรือว่ายังไม่มีความพร้อมพอนะคะเพราะฉะนั้น สำหรับชาวราศีสิงห์อาจที่จะต้องเรียนมหาลัยเอกชนแทนนะคะ มาดูถึงเรื่อง สังคมมองชาวราศีสิงห์หรือคนรอบๆตัวเขามองว่าคุณเป็นคนอย่างไรนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่พูดเก่งคุยเก่งเข้ากับคนได้ง่ายแก้ไขปัญหาเก่งนะคะมีอะไรที่ เกิดขึ้นเนี่ยคุณสามารถให้คำปรึกษาที่ดีได้แต่บางทีคุณก็เป็นคนดูเหมือนเป็นคนค่อนข้างที่จะ มีโลกส่วนตัวนะคะเหมือนเข้าถึงได้ยากแต่บางทีเขาก็มองว่าคุณก็เป็นคนที่พูดเก่งแต่ในที่นี้เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ถ้าใครเข้าถึงคุณได้แล้วเนี่ยคุณเป็นคนรักพวกพ้องนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไม่ใช่พวกพ้องของคุณเนี่ยคุณอาจที่จะไม่เอาแต่ถ้าเป็นคนที่เป็นพวกพ้องของคุณแล้วคุณดูแลช่วยเหลือเต็มที่ทีนี้มาดูถึงเรื่องธุรกิจสำหรับใครที่ทำธุรกิจอยู่ใครที่ทำธุรกิจอยู่อยากรู้ว่า ปี65นี้ธุรกิจของคุณจะดีขึ้นกว่าปีที่แล้วไหม มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าอาจจะพัฒนาเปลี่ยนแปลงธุรกิจให้ดีขึ้นหรืออาจจะมีการเริ่มต้นเอาอะไรใหม่ๆเข้ามาเสริมนะคะแล้วก็ทำให้ธุรกิจของคุณมีโอกาสที่จะก้าวหน้าได้แต่ว่าก็จะเจอปัญหาอยู่นะมันก็ต้องค่อยแก้ไขกันไปมีปัญหายังไงก็ต้องยังมีอุปสรรคอยู่ยังไม่ได้ราบรื่น 100% แต่ตัวคุณเองสามารถแก้ไขให้ข้ามผ่านไปได้ด้วยดีอยู่นะคะมาดูเรื่องโชคลาภกันบ้างโชคลาภชาวราศีสิงห์ในที่นี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์ของการมีโชคลาภนะบางทีเราอาจที่จะ เหมาะกับเลขคู่เลขเบิ้ลเลขหามนะชาวราศีสิงห์นะคะมีเกณฑ์การมีโชคลาภอยู่นะ มาดูถึงว่าศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยจะมีไหม ศัตรูเปิดเผยมีนะชาวราศีสิงห์นะคะเป็นคนเพศเดียวกัน ก็อาจที่จะคอยจ้องจับผิดเราอยู่ใช้คำพูดคำจาที่ใส่ร้ายป้ายสีเราอยู่ด้วยนะสำหรับศัตรูเปิดเผยศัตรูลับๆในที่นี้มองว่าไม่มีนะคะศัตรูลับๆไม่มีแต่ก็อย่าไปประมาทนะคะทำตัวให้เรา น่ารักอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้มันจะหรือว่าทำตัวให้ถูกต้องอย่าทำอะไรที่มันไม่ดีเกิดขึ้นทำให้คนเนี่ยไม่สามารถที่จะหาช่องโหว่ของเรามาโจมตีเราได้เป็นดีที่สุดเพราะเวลามาดามทำมาดามก็ไม่ได้ว่าตัวเองดีแต่ มาดามพยายามทำอะไรก็ตามที่ให้เรามีช่องว่างช่องโหว่ในการผิดพลาดให้น้อยที่สุดคนเราเกิดมาไม่มีหรอกที่จะใครจะทำอะไรถูกต้องไปหมดทุกอย่างแต่ทำให้มัน ผิดให้น้อยที่สุดแล้วเวลาที่เรามีศัตรูแล้วเขาจะโจมตีเราเนี่ยเขาจะหาช่องโหว่ที่จะโจมตีเรามันหายากดีกว่านะคะก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีสิงห์แล้วนะคะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะแล้วอย่าลืมแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นค่ะ อย่าลืมสำหรับใครที่เข้ามาใหม่กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ